ฝ่ายเดินเข้าหาแล้วเกี่ยวขวา น้ำเงินตีขวาแดงข้าง ยังออกอาวุธได้ต่อเนื่องครับ เครื่องยังไม่ร้อนเครื่องยังไม่ร้อนน้ำเงินบอกพี่เลี้ยงบอก
จะชนะง่ายๆก็ต้องใช้ฝีมือ
ให้ฝีมือ
นะครับไม่ ท่านที่เชียร์ใครก็เชียร์ได้ตามสบายนะครับ นะครับแต่ว่าเมื่อแพ้เมื่อชนะก็ต้องยอมรับกัน
ใครจะพิชิต พี่เลี้ยงลงครับยกสอง เชิญครับพี่เลี้ยงครับ สำหรับมวยคู่รองคู่เอกนะครับแล้วก็มวยคู่เอกอย่าลืมสมประการนี้นะครับ น้ำเงินจะเป็นฝ่ายเดินเข้าหา แดงตีเข่าขวาน้ำเงินตีเข่าขวา มันเป็นฝ่ายเดิน สำนึกความเจ็บปวดเหมือนกัน ตอนนี้เทเข้าให้กับฝ่ายแดงฝ่ายแดงอาศัยจังหวะ ฝีมือดักเตะดักแทง น้ำเงินก็ไม่ได้ท้อครับน้ำเงินมีอยู่แล้ว ยังเดินตามพี่เลี้ยงสั่ง เดินเข้าหาอยู่ แดงเตะขวาเกี่ยวขวาน้ำเงินเตะซ้ายแดงเตะขวาแดงเกี่ยวขวาเขาแดงโกงเตะซ้าย ขวา โกงเกี่ยวขวาแดงเกี่ยวขวา เกี่ยวขวา แดงเกี่ยวขวาไม่ได้โอ้ ตอนนี้ก็สีข้างนะครับสีข้างเลี้ยงไป แดงจะหมดข้าง ตีอยู่ที่ออกขวาทั้งคู่ ไป ยังเดินต่อ ตอนนี้เขาจะ ออกนอกทับนอกลูกตีออกขวา กันอยู่ ลูกตีออกซ้าย ลูกตีออกซ้ายตีออกซ้ายตีออก ไม่ลงออกขวา มาแดงเตะขวา น้ำเงินตีเข่าขวา ตีขาแก้วมา หมดยกที่สอง
อาศัยจังหวะ ฝีมือดักเตะดักแทงเรือเดินแขนทำอยู่ เที่ยวขวาแทงโต้ด้วยเข่าขวา ไอ้ที่พักนอกสองดอก เที่ยวขวาน้ำเงิน เที่ยวขวาน้ำเงินมาเลยครับ น้ำเงินยังอยู่ในการน้ำเงิน ยังพยายามเดิน ที่จะพิชิตชัยได้ได้ จังหวะจะเตะซ้ายที่เข้าขวา ทำเงินโต้เข้าขวาสองดอก ยังเดินแทงเขาไม่อยู่ครับ แทงเขา ที่เอาขวา แทงจะต้านอยู่หรือเปล่าวันนี้มาดูกันยาวๆ ที่เอาซ้าย ยังไม่หยุดที่เอาขวา แทงโต้ในเข่าขวา ลงไปทั้งคู่ คุณที่ทางโยกว่าดูกันกลางเวที แทงตีพับนอก แทงตีออกซ้าย ตีออกขวา ตีเข้าขวาลูกนี้น้ำเงินสามโยกมา น้ำเงินเดินเดินไม่หยุดครับน้ำเงิน ตีออกขวาลูกนี้กดคืน ตีออกขวาแทงโต้เข้าขวา เข้าขวาแล้ว ตีเข้าขวา สู้มาสู้กันกลางเวที พันสอง มาในที จริงๆครับ ไม่เริ่มก็หาอยู่ เล็กเข้าไป บังคับต่อสู้เลยเลยมาสอง ขวาแดงโต้ไปก่อนขวา
ลูกเหลี่ยมลูกมือต้องให้แรงลูก เกี่ยวขวาเกี่ยวขวาไม่อยู่ คืน มันตีของซ้ายตีของขวาแก้โต้เข้าขวา ทีไปทีหักลงมา เดินต่อ พยายามตีเข้าขวา ตีเข้าซ้าย ระวังเชือกด้วยมาจากเชือก ซ้ายตีดอก โต้เลยเข้าซ้าย โต้เลยเข้าขวา เข้าขวาโต้เข้าขวา เกี่ยวขวา ผมตัดสินจริงครับไม่มวยคู่นี้ เตะที่ขวา เตะที่ขวาแล้วไปไง เตะซ้ายเตะเต็มครับลูกนี้ โต้ด้วยเข่าซ้าย เดินต่อเนื่องครับแล้วตีเข่าขวา ตีเข่าขวาตีเข่าซ้าย ตีขวาแล้ว ตี หัวใจนักการมวยยกที่สี่โอ้โห นี่นะครับผู้สื่อข่าวมวยสยาม นะครับให้เกียรติมาทำข่าวแล้ววันนี้อดีตนักมวยชื่อดังนะครับแชมป์ประเทศไทยหลายเส้นนะครับ สุดยอด ขอเข้ามาได้เด้อผู้ใดยิงเสือจะยิงเสตานักมวยเด้อ เอายกสั่งจ่ายครับยกนี้ยกสุดท้ายยกที่ห้าโอ้โห แรงยังปักหลัก เออส่วนน้ำเงินยังยังเข้าหาทำอยู่ หัวใจทั้งสองฝ่ายลูกนี้ เวทีมวยชั่วคราวแห่งนี้นะครับ ไฟลุกเป็นฟืนฟืนลุกเป็นไฟแน่นอน สำหรับมวยคู่นี้โอ้โห ชกถูกใจวันนี้ท่านนายกมีรางวัลพิเศษให้แน่นอนนะครับหลังจากการแข่งขันเสร็จสิ้น ความพยายามเดินต่อแดงเตะขวา มาเกี่ยวขวาเกี่ยวซ้าย เกี่ยวซ้าย แดงเกี่ยวขวา ก็แตกแตกกันอยู่ที่มุมผู้สมัครแยกออกมา นี่คือหัวใจผู้ตัดสิน สามคน หมูจ่าไม่รู้ ฝ่ายน้ำเงินยังเดินอยู่ฝ่ายแดง ฝ่ายแดง ทำอะไรได้ไม่ถนัดนะครับยังไม่ชัดเจน เรื่องลูกขวาลูกขวาแสดง ขึ้นครับทำเอียนโหน มีไฟที่สามหรือไม่ พยายามเลี้ยงดีเหลือเกินอาจารย์ตี ที่ขาเดียวมา แดงครับดูดีเหลือเกินครับจากน้ำเงินน้ำแดงครับ โอ้ยกไป เอกฤทธิ์มีพร้อมครับอาจารย์ถาวรการลำ ขาดพันอาจารย์เจ็ดยก
เป็นมุมแดงนะครับ แดงชาติเทศบาลกุดน้ำใสเป็นฝ่ายชนะนนชัยสิงห์วินกาฬสินธุ์ไป เอาแล้วเชิญ